อัปเดตรถเข้าใหม่นะครับผมบอกเลยสวยสดทั้ง 4 คันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็น TRD นะครับผมท็อปสุดนะได้ 2.8 ปี 2019 นะครับ และ Honda CR-V นะครับผมสภาพอย่างสวย ราคาอย่างแจ่มคันนี้ได้ตัว ES เลยนะครับ ได้ขับ 4 ด้วยลูกค้า นี่เลย 1,000 Turbo นะครับ ALMERA นะ สภาพอย่างกริบเลขไมล์20,000 โลเท่านั้น และนี่ FORTUNER ปี 19 ขายชิวๆนะครับ 889,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจับอยากจองไปดูคลิปเต็มกันก่อนเลย สวัสดีครับผมกลับมาเจอกับหลังเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ และที่เดิมเช่นเคยนะครับ ด้านหน้าบริษัทนี้นะครับผมจะต้องมีรถสวยๆ อัปเดตเข้าใหม่นะ สภาพสวยทุกรุ่นทุกแบบทุกคันแน่นอนล้างรอบเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับไม่ว่าจะเป็นตัว FORTUNER นะครับตัว TRD นะ FORTUNER ปี 19 2.4V นะครับ CRV และก็ตัว ALMERA นะครับ 1,000 Turbo นะวันนี้มีมาให้ดูกันแบบครบๆแน่นอนก่อนอื่นเลยสวัสดี FC นะครับของบริษัทเพชรยนต์ก่อนนะครับผมฝากเนื้อฝากตัวนะครับ ไว้ด้วยนะครับผมบอกเลยจะมาเจอกันบ่อยๆนะครับหลังจากนี้นะมาเดี๋ยวพาดูนะครับคันแรกกันก่อนเลยนะครับตัวนี้ FORTUNER TRD นะครับปี 2019 ตัวนี้ได้ตัว 2.8 เลยนะครับปรับโฉมเปลี่ยนโฉมนะครับผมตัวล่าสุดนะสำหรับ TRD Gen 2 แล้ว ตัวกรอบโครมนะครับของไฟตัดหมอกเปลี่ยนให้ใหม่นะแล้วก็กระจกมองข้างนะครับจากเดิมเป็นสีดำด้านนะอันนี้เป็นสีเงาวิ้งแล้วนะครับผมนี่อัปเดตใหม่หมดแล้วนะและหน้าจอนะครับได้เป็นตัว Gen 2 นะครับบอกเลย smooth ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแน่นอนนะครับสำหรับตัวหน้าจอเนาะตัวนี้ได้ 2.8 ตัว V นะครับราคาดีๆคันนี้ 129,000 บาทเท่านั้นตอนป้ายแดงออกห้างนะคันนี้ไปแตะเกือบ1.7 ล้านเลยนะครับตอนนี้ถือว่าลงมาได้แบบคุ้มค่าเลยนะสภาพอย่างสวยดูล้อหมงล้อแม็กนะอัปเดตเรียบร้อยนะไม่ใช่ดำแบบว่าธรรมดาปกตินะนี่ได้ two-tone นะครับตาโลโก้ TRD เงาวิ้งลูกค้าสภาพอย่างสวยนะครับแม็กขอบ 20 นะตัวเดิมแม็กขอบ 18 นะตัวนี้อัปเดตให้ใหม่นะโป่งล้อซุ้มล้อครบสวยนะครับสภาพดีนะตัวโช้ค TRD นะครับของแท้เลยนะนี่อย่างสุดอย่างหล่อนะครับลูกค้าได้ปี 2019 นะสภาพอย่างสวยขับ 2 นะได้ 2.8 หล่อๆเลยนะครับภายในนี่ใหม่กิ๊กนะครับผมเครื่องเสียง JBL นะสภาพดีนะครับโดยรวมนะครับของภายในนี่ให้เกือบ 100% เลยนะครับค่อนข้างใหม่เลยนะสภาพนี่กิ๊บๆเลยลูกค้าออปชั่นมาแบบครบๆนะ multifunction paddle shift เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าคือครบถ้วนหมดเลยนี่ยังรอนะครับเบาะด้านหลังแน่นๆตึงๆนะครับสีดำแดงนะครับตัดกันได้แบบ smooth สุดๆนะตัวนี้สภาพอย่างดีนะครับเปิดท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผมไฟท้ายได้เป็นแบบ light guiding นะครับสภาพนี้แบบว่ากริบนะดูดิ smooth จะจัดนะครับผมได้ 2.8 ด้วยหัวนงหัวน็อตเหมือนเดิมนะครับลูกค้าไม่มีแกะแน่นอนนะครับสภาพสวยนะครับถือว่าออปชั่นจัดหนักจัดเต็ม 129,000 นะถือว่าคุ้มแบบสุดๆนะราคานี้เป็นมิตรมากๆแล้วนะครับผมลดไปเกือบครึ่งเลยนะสภาพอย่างคุ้มนะครับคันต่อไปนะครับผมตัวนี้ ตัวแบบว่ารุ่นใหญ่นะครับของค่าย Honda เขานะ CRV นะครับ 2.4 ตัว ES นะครับผมได้เป็นขับ 4 เลยนะ ตัวนี้ 4WD นะ 859,000 ได้ปี 2020 เลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้น สภาพอย่างสวยนะครับ ไฟหน้าได้เป็น LED นะ กระจังด้านหน้าสีดำตัดกับสีโครเมียมนะหล่อจัดๆนะครับผมช่องลมด้านล่างด้านบนนะ สวยกริบลูกค้าไม่มีแตกไม่มีหักนะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาครบๆนะครับ 4 จุดเลยนะ สภาพคือใหม่มากๆ สวยมากๆนะล้อแม็กนะครับเป็นสีเทารมดำนะครับผมนี่หล่อมากนะแม็กขอบ 18 นะครับผมยางเยืองทุกอย่างใหม่กิ๊กนะ สภาพคือกริบเลยนะครับนี่ซุ้มลงซุ้มล้อนะครับผมรอยทุกอย่างไม่มีนะลักยงลักยิ้มไม่มีให้เห็นนะครับผมสภาพสวยมากแผงประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นกัน เขาเรียกอะไรนะกันกระแทกเนาะมาพร้อมเลยนะครับ เป็นโครเมียมสวยๆนะ Push Start Smart Entry นะครับเบาะแบบนั่งนุ่มๆ นั่งสบายๆนะเบาะลายซิปแพคด้วยนะตัวนี้โอ้โหเท่สุดนะ ลายมงลายไม้นะครับผมสวยกริบนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสภาพดีพวงมาลัย multifunction โซนเกียร์อย่างเท่ลูกค้าต้อง Honda CR-V เลยแผ่นพงแผ่นเพจนะครับ มีมาแบบครบๆนะ แท้เดิมโรงงานแล้วแท้เดิมโรงงานอีกเลยนะ หลายๆ รอบนะครับผม ด้านหลังแอร์หลังมาพร้อมนะครับ เบาะสวยเบาะดีเบาะเด่นๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยกริบมากนะ ภายนอกภายในนะครับ ใหม่ ๆ เลย โอ้โหแล้ว CR-V นะ เปิดท้ายเป็นไฟฟ้านะครับผม นะนี่ต้องเดี๋ยวให้ดูมีซันรูฟเนี่ย โอ้โหนะ มีซันรูฟด้วยนะครับผม สุดยอดนะ สุดยอด คันนี้ถือว่ามาครบๆนะ ออปชั่นนะครับ เปิดให้แบบทุกอย่างเลย อันนี้นะ โอ้โห เปิด อันนี้คือการเปิดอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดอันนี้ก่อน โอ้โห มี2แก๊กนะ แก๊กแรกนะครับ จะเปิดตัวนี้ออกมานะ แล้วก็อีกแก๊กหนึ่งจะเป็นตัวนี้ครับผม อ๋อ ตัวนี้คล้ายๆเป็น moonroof ป่ะ อ๋อซันรูฟนะครับผมซันรูฟนะ เอาหัวออกไปได้นะครับผม ใครไปเที่ยวทะเลนะ จัดได้นะ จีบสาวใหม่ๆนี่คันนี้ถือว่าคุ้มนะครับผมนี่เป็นไง สวยนะ แต่ตอนฝนตกปิดด้วยนะครับผม ตอนฝนตกปิดด้วยเดี๋ยวเปียกนะนี่ปิดง่ายนะครับ ปิดง่ายนะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับผม นี่ นะครับ ถือว่า ใช้งานง่ายนะ ใช้งานง่ายนะครับผมเปิดปิดถือว่าสบายเลยนะ น่าใช้นะครับแอร์แบ็กจัดหนักจัดเต็มนะครับ ครบทุกโซนแน่นอน ถือว่าคุ้มมากๆนะพวงมาลัยคือแบบเท่สุดๆนะ โอ้โหนะ Honda นะครับ CR-V นะ คันนี้คุ้มนะครับผม แล้วสามารถเซตตัวเบาะนะครับผมได้ถึง 2 เบาะเลยนะ 2 คน 2 คนนะ สุดยอดนะครับ คันนี้ก็ใครสนใจนะ ก็สามารถที่จะโทรที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ น่าใช้นะ 859,000 บาทเท่านั้น สุดยอดนะ แล้วมาน้องเล็กของเรานะครับผมสำหรับ Eco Car นะ สภาพสวยนานๆจะมาที 1,000 Turbo นะครับ คันนี้ได้เป็น ALMERA นะ 1.0 นะ ตัวนี้เทอร์โบนะครับ VL เลยนะ สภาพอย่างสวย 399,000 บาทเท่านั้น ได้ปี 2022 นะครับ สภาพสวยเดิมแท้จากโรงงาน งานดีทุกจุดนะครับผมเหยียบมันๆ สภาพดีๆ ได้อีโคคาร์ประหยัดถึง 24 โลลิตรนะครับ ด้านหน้าสวยกริบนะครับ ช่องลมงามๆนะครับลูกค้านี่ในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับ มีสีดำ piano black นะครับ ตัดกับตัวสีโครเมียมนะครับ เข้ากันได้แบบสุดๆนะ หล่อโฉบเฉี่ยวนะครับ สปอร์ตมากๆนะ ไฟหน้าใสๆนะครับ daylight มีมาครบๆนะครับ สภาพสวยกริบเลย ล้อมงล้อแม็กนะครับผมแท้เดิมจากโรงงานนะ เป็นอลลอยสวยๆ ของตาโลโก้นิกสันเลยนะนี่นะครับหล่อหมดนะยางใหม่ๆ สภาพสวยๆ ยางปี 22 ปีเดียวกับตัวรถนะครับ สีเหลี่ยมมุมคมสวยนะครับ โป่งล้อซุ้มล้อลักยงลักยิ้มไม่มี สวยคมกริบนะครับผมการันตีให้เลยบอกเลยว่าหล่อของจริงนะครับ ภายในนะดีไซน์ใหม่ทั้งหมดนะครับผมเป็นสีดำนะ ตัดกับตัวสีเขาเรียกอะไรนะสีเบจเนาะนี่ตัดกับสีเบจนะครับ หล่อมากๆ push start ครบๆนะครับ push start นะ ตกแต่งตัวนี้ตัวใหม่นะนี่ push start อยู่ตรงโซนเกียร์นะครับ หน้าจอใหญ่ๆ บึ้มๆนะ7 นิ้วเลย Air Auto นะครับพวงมาลัย multifunction ออปชั่นมาเหลือๆมาครบๆนะครับผม เหยียบมันๆ ลูกค้าได้ตัวเทอร์โบไปใช้งานกันได้เลย คันนี้เบาะนะครับ บอกเลยว่านุ่มแน่นๆนะน่านั่งแบบสุดๆนะครับผม ไฟท้าย LED ทั้งหมดนะครับ สภาพสวยลูกค้าโลโก้ VS VL มาครบนะครับผมตาโลโก้นาวาร่าALMERA มาครบๆหมดเลย ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับ ตัวนี้จะตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะ สภาพดีเลยนะลูกค้า 399,000 บาทนะ ป้ายแดงขายเกือบ 700,000 นะ ถือว่าคุ้มค่าสุดๆนะ รถนะครับวิ่งไปเพียงแค่ประมาณปีกว่าเองเนาะถือว่าสุดยอดนะครับ ฟิล์มเฟิร์มติดแล้วรอบคัน ไฮไลท์ของเรานะครับผม 2.4 ตัว V นะครับ ตัวนี้ปรับโฉมเรียบร้อย ดิสเบรก4ล้อเบาะปรับไฟฟ้าเป็นคู่หน้าแล้ว ได้ปี 2019 นะครับผมขายเพียง 889,000 บาทนะ ได้สีดำสดๆ สวยๆ เงาๆ หล่อๆ แบบนี้เลย ไฟได้โปรเจคเตอร์นะ ตัวนี้เป็น bi-beam LED นะครับผมปรับสูงต่ำในหลอดเดียวไฟ Daytime Running Light มาครบๆนะ สภาพคือกริบเลยนะครับผมไฟตัดหมอกคู่หน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะนี่ช่องลมสวยหมดนะครับ รอทำสปาปรับสภาพอีกรอบนี้ผมบอกเลยว่าจบแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ล้อแม็กได้เป็น two-tone ยางเป็น Bridgestone นะครับแม็กขอบ 18 นะ สภาพคือใหม่เลยนะครับผมยางปี 2022 ขนยังอยู่เลยนะนี่ใหม่กิ๊กใหม่กิ๊กซุ้มล้อโป่งล้อด้านในนะครับ สวยกริบนะครับลูกค้าเหลือทำสปาเท่านั้นนะครับผมนี่ยังใหม่นะครับผมโช้คเชิร์กนะ นิ่มๆ สวยๆนะครับ สภาพดี สีเดี๋ยวมุมคมสันรถนะครับ สวยหมดนะที่จับโครเมียมมาพร้อม push start smart entry นะแอร์แบ็กนะครับผมจัดให้หนักๆนะครับ 7 จุดเลย ตัวนี้ถือว่าครบถ้วนนะ นี่สภาพสวยหมดนะ cool box นะครับกล่องเก็บความเย็นในรถนะครับผมหน้าจอเป็นแบบใหม่แล้วได้ในส่วนของตัวเครื่องเสียงโตต้าแท้ๆนะครับพวงมาลัย multifunction โซนเกียร์เป็นลายไม้แบบหรูหราสุดๆนะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับบอกเลยว่าเข้มสุดๆแล้วนะครับสำหรับใครที่ขับรุ่นนี้นะและแถมได้เป็นสีดำนะครับสภาพคือคุ้มสุดๆนะ ในส่วนของตัวโซนที่นั่งแถวกลางนะครับผมสภาพเบาะใหม่มากๆใช้งานน้อยเลยนะสภาพดีนะครับคันนี้ได้สีดำสดสวยนะภายในนะครับผมออกคุมโทนไป ในโทนดำตัดกับสีเบจนะครับได้ volume ในความหรูความหรานะครับเข้มสุดแล้วนะครับบอกเลยจะสาวขับชายขับนะครับยังไงก็เข้มนะครับผม ถึงตัวนี้นะครับเป็น 2.4 ตัว V นะครับแต่ไฟท้ายได้เป็นแบบ Right Guiding เหมือนกันทั้งหมดนะบอกเลยสภาพสวยนะครับคันนี้เบาะนี่แน่นๆตึงๆเลยฝ้าด้านบนนะครับรอยยันรอยเจิมไม่มีนะหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีกระดิกลูกค้าบอกเลยของเราเน้นคัดเกรด A นะครับผมเกรดบงเกรด B อะไรไม่มีนะเกรด A ทั้งหมดนะครับพรมเพิ่มติดมาให้เรียบร้อยแบบครบๆนะครับสำหรับ4คันนี้นะเป็นล็อตนะครับต้องบอกว่าเป็นล็อตล่าสุดนะ เดี๋ยวจัดห้องเครื่องคันนี้ให้ดูนิดนึงนะครับตัวไฮไลท์พิเศษของเรานี่ ไฮไลท์พิเศษนะ สามารถให้ดูห้องเครื่องกล้าให้ดูห้องเครื่องได้เลยนะครับบอกเลยว่าสวยกริบนะครับคันนี้ ห้องเครื่องยนต์นะครับผมเป็น 2.4 GD Asian Boost Super Power นะตัวนี้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผมได้เป็นแบบว่าออกตัวดีสุดแล้วสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะ ห้องเครื่องนะครับสวยเดิมแท้โรงงานนะครับหัวน็อตไม่มีกระดิกแต้มสีมีมาแบบครบๆนะ นี่สติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานครบเครื่องหมดเลยนะครับผมเป็นไง หล่อๆนะครับเมคอาร์ตคมกริบนะกลมคมสวยนะ นี่น็อตเนิร์ดไม่มีแกะนะครับฝากระโปรงนี่แท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับผมน็อตแก้มนะครับน็อตฝากระโปรงนะไม่แกะไม่ไขเลยแบตเตอรี่ลูกใหญ่ไฟเต็มๆนะครับตัวคานแท้เดิมโรงงานนะครับคานแท้คานเดิมโตต้าต้องมี R ต้องมี L นะครับผมมาครบหมดนะในส่วนของตัว ABS นะครับแต้มสีโรงงานไปครบๆนะครับผมฝาเฝอทุกอย่างนะหม้อลมเบรกสวยกริบหมดนะ สภาพดีนะครับคันนี้น่าใช้น่าจับน่าจองแบบสุดๆนะครับผมสภาพสวยเลยทั้ง4คันนี้นะครับใครที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับผมจัดกับหลังมีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนนะราคาดีเป็นมิตรอีกทั้ง4คันนี้เลยนะเดี๋ยวมีเข้าใหม่นะครับผมจะพยายามมาอัปเดตให้ครบๆนะครับเดี๋ยวมีเข้าใหม่มาอีกเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับมาอัปเดตให้ดูอีกหนึ่งทีนะครับสำหรับวันนี้ใครที่เป็น FC นะครับของบริษัทเพชรยนต์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเพชรยนต์เราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับผม